พรุ่งนี้หวยออกผมก็เอาข่าวเรื่องเกี่ยวกับหวยหวยมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับเผื่อใครชอบเรื่องนี้นะครับ อ่ะข่าวแรกนะครับออกมาแล้วหลายงวดนะครับ นี่ ของ นางสาวคุณามนอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของต้นไม้นะครับเปิดว่าปลูกต้นไม้สกลางสระน้ำมีต้นงีงงอตามรูปนะครับเลขก็คือหกแปดห้าเก้าสำหรับงวด วันที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกสี่ นี้นะครับ เป็นที่โคราชนะครับ อีกข่าวนึงนะครับก็นั่นแหละครับต้นมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับเจ้าของก็บอกว่าฝัน นะครับแล้วก็มีคนมาแห่ดูนะครับแล้วก็ตะโกนบอกว่าอย่าลืมหนึ่งเก้าห้าเด้อนะฮะที่ อุดรธานีนะครับ เป็นต้นมะพร้าวของตาน้อยอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ นี่นะครับก็ตามภาพตามรูปเลย อีกข่าวนึงนะครับนี่ก็บอกว่าเห็นเลขชัดมากนะครับต้นตาลนะครับ พบเรื่องประหลาดมองขึ้นไปเห็นเป็นตัวเลขนะครับผมก็ เขาบอกว่าถูกมาแล้วสามงวดซ้อนนะครับ นะชาวบ้านที่เดินทางไปชมและกราบไหว้ต้นตาลสองยอดนะครับสังเกตเห็นว่าการยอดต้นมะพร้าวซ้ายมือเป็น ซี หนึ่ง นะครับอ่ะก็ไปลองดูกันไปนะครับ